ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ของแอดหนุ่ยนะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับคลิปถัดมา พาท่านมาพบกับใบเรียง เบอร์ จักรเพชรนะครับหรือใบเขียว จะให้ดูเทียบกันหน่อยนะว่าสุดยอดแค่ไหนสุดๆนะ สำหรับใบเขียว61นะครับ61โชคลาภงวดที่ผ่านมา งวดนี้7กับ8นะครับ ท่านใดมีตัวเลขอยู่ในใจเอามาใส่7กับ8นะบนและล่างนะไม่ต้องเลือกว่าบนหรือล่างนะ จับยัดเลยนะครับนี่ คิดว่าน่าจะติดนะน่าจะมี แต่มาดูเลขหลักเขาหน่อย เลขหลักอยู่ที่012นะครับ0124 5แล้วก็7นี่ก็คือปัจจัยหลักอีกตัวหนึ่งนะไม่หลุดนะไม่หลุด6ตัวนี้บนและล่างไม่หลุด012 4 5แล้วก็7 7มาชนตรงนี้นะ นี่คือเลขเด่นเลยละนะครับ มาดูตรงนี้งวดที่ผ่านมา012 1กับ2นะครับนี่ที่ผมวงเอาไว้นี่เข้าเลยนะ เข้าไปที่61นะครับ หวยออกไปที่16กับ43นะครับ843 43เข้าคู่เลยแม่นเวอร์นะครับแม่นเวอร์ เอางวดนี้012 4 5 7งวดนี้ไม่แม่นเวอร์นะผมมองดูเลขแล้วนะ โอกาส เข้า สูงมากที่0124นะครับเลขงวดนี้นะ01234นะครับสูตรนี้นะสูตรนี้บนและล่างนะครับ เอาให้ครบเซตมันจะเข้ามาประมาณ เอาแต่ต้นเทอมใครติดตามก็ได้ใครไม่ติดตามก็ ค่อนข้างจะยากหน่อยนะ0 1 2 3 4บนและล่างเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่มีชุดนี้ไม่ติดหรอก <laughs> ผมพยายามที่จะตั้ง ของขวัญปีใหม่ให้กับ FC นะครับ เอามาดวงเพชรเศรษฐี ให้มาที่3 4 7 8 9 3 4 7 8 9เลขอยู่ในเซตก็คือ0 1 2 3 4นะตัดออกไปก่อนนะตัดออกไปตรงนี้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลืออยู่ที่012นะครับ FC นะ012นะ เอามาใส่78แล้วก็9นะ78แล้วก็9ลองดูนะเผื่อโชคนะเผื่อมีโชคนะ จับไฟนะจับไฟนะ ดูต่อไปนะครับเลขข้างในงวดนี้ไอ้ไข่อยู่ที่1กับ5 1กับ5นะ พ่อใหญ่ให้โชค0 3 4และ8กล้าท้าพิสูจน์1กับ2นะ1กับ2นะ เนี่ยตัวที่จะเอามาใส่ <laughs> ลองดูนะมันจะเข้าไหมล่ะ27 28 29นะครับนี่ลองดูนะ27 28 29งวดที่ผ่านมา ติด16นะมันไม่มี43นะ เอามาจับคู่ที่ผมเขียนไว้เอามาจับใส่มันก็เข้า16นะครับ อันนี้เอามาจับคู่กับ012นะเพราะเลขชุดนี้มันชนกันเพราะฉะนั้นน่าจะมามากที่สุดคือ012นะจับคู่เขียนไว้เหมือนเดิมนะใครโชคดีก็ รับทรัพย์นะครับ <coughs> มาดูข้างในเล่มหน่อย จุดเดิมดูดีมีโชคนี่ ไม่เคยทำให้ผิดหวังมาปีหนึ่งที่ผมลงนำมาลงนะ ก่อนหน้านั้นอีกหลายสิบปีที่ผมติดตามมานะครับไม่เคยผิดหวังไม่เป็นสองรองใครนะครับชุดนี้นะ งวดนี้อยู่ที่4 5 6 7แล้วก็1 4 5 6 7แล้วก็1นะครับ สเตตเรียงอยู่ที่4 5 6และ7เอา1นี่จะไปเสียบหรือเปล่า ดูดีก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมา1กับ2นะ0 1 2เอามาจับกับ3 4 8มันเข้า4 3ตัวนี้นะ1นี่ออกไปจับกับข้างนอก4 3 8 8 4 3เข้าเลยนะครับนี่ อ้าวดูตัวนี้วิเคราะห์ตัวนี้นะ ลองวิเคราะห์เลขบน เลขบน2ตัวนี้ จับเลข2ตัวนี้ไว้นะ แล้วเอา1 6 7ลองจับวินว่าท่านจะได้คู่ไหนนะครับถ้าจับวินนะ คู่นี้เขาอยู่ด้วยกันนะ FC นะเขาไม่จับหรอกเขาไม่จับกันคู่นี้ ถ้าเขาจะจับเขาจะมา41 47 46 51 57 56นะคู่นี้นะ เรามาดูตรงนี้นะ เอาไปใส่เอาไปเป็นดัชนีใส่ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่0 2 3แล้วก็4จำเลขแอดหนุ่ยได้ไหมล่ะ นะเลขแอดหนุ่ยอยู่ตรงนี้นะ0 1 2 3 4นะ เนี่ย0 1 2 3 4มันก็จะมา มี4ตัวเดียวนะ มี4ตัวเดียวนะ เพราะฉะนั้นลองเดินดูนะจาก43มาแล้วมันจะเป็น46 47หรือเปล่านะ FC นะ ฝากไว้ตรงนี้นะ41 46แล้วก็47มันเนี่ย แต่นี่มันอยู่เซตเดียวกันนะ0 1 2 3 4นะ อาจจะตัวนี้อาจจะเพาหน่อยหนึ่งก็ได้นะ เลขที่น่าลงทุนมากที่สุดนะงวดนี้นะอยู่ตรงนี้นะ เท่าที่ผมมองดูนะ อย่างงวดที่ผ่านมานะที่ผมทำให้เนี่ย เอา1กับ2เห็นไหมที่ชนกัน1กับ2แล้วเอามาใส่แต่เผอิญว่ามัน6ไม่มันไม่ติดเข้า มันมาเข้าตัวนอกคือ4 3ตัวนี้นะ ในขณะเดียวกันเทียบดู ตัวนี้ตัดไม่ได้นะตัวนี้ตัดไม่ได้เพราะมันเลขเซตเดียวกัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่1 7แล้วก็6จะมาเนี่ยสูงนะครับถ้าเขาจับกันมันก็จะได้แค่2ชุดนี้นะ2ชุดเด่นนะ ถ้าเอา5มามันก็จะกลายเป็นเลขหลุดตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเลข4เด่นสุดนะครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดหนุ่ยด้วยนะครับ ฝากขอบพระคุณเจ้าของใบตรวจจักรเพชรด้วยนะครับงวดนี้ฝากไว้ตรงนี้นะครับ มีโอกาสสูงมากๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ